มันทุกคนทุกแห่ง วันหนึ่งเขาก็ได้พบกับสมณะหนุ่มรูปงามท่านหนึ่งที่โรงช่างหม้อ แล้วกามนิตหนุ่มก็ได้นั่งคุยกับสมณะหนุ่มรูปนั้นตั้งแต่หัวค่ำ จนถึงประมาณตี 3 ตี 4เสร็จแล้วก็ ลา แยกกันไปพักคนละมุม รุ่งเช้าเมื่อตื่นขึ้นมา กามนิตหนุ่มยังเห็นสมณะรูปนั้นนั่งสมาธิ ตัวเขาเองไม่กล้ารบกวนก็จึงเดินออกจากบ้านไป เดินไปได้สักครึ่งชั่วโมง ถูกวัวบ้าวิ่งมา ขวิดกามนิตหนุ่ม ก่อนที่เขาจะขาดใจตายกลางถนน ขบวนของพระสารีบุตรเดินสวนทางมา พระคุณเจ้าท่านก็ถามว่าโยม ไปยังไงมายังไงถึงมานอนถูกวัวขวิดอยู่ที่นี่ ชายหนุ่มในเรื่องนี้ซึ่งมีตัวตนอยู่จริงๆในพุทธประวัติแต่ว่านักเขียนจำลองชีวิตเขาออกมาเป็นกามนิต ให้คำตอบกับพระมหาเถระรูปนั้นว่า กระผมออกจากบ้านจาริกไปทุกหนทุกแห่งอยากจะเฝ้าพระพุทธองค์ สมณะหนุ่มรูปนั้นก็นึกในใจว่าเอ๊ะ เจ้าหนุ่มคนนี้ก็เดินทางออกมาจากบริเวณบ้านช่างหม้อ ก็พระพุทธองค์ประทับอยู่บริเวณนั้นนี่ใช่หรือ ทำไมเขาจึงบอกว่าไม่พบพระพุทธองค์ ไม่ถึง1 นาทีต่อมาเจ้าหนุ่มคนนั้นก็เสียชีวิต ขบวนของพระสารีบุตรก็เดินทางไปเฝ้าพระพุทธองค์ที่บ้านนายช่างหม้อ เล่าเรื่องนี้ให้พระพุทธองค์ฟัง เราท่านทั้งหลายในฐานะที่เป็นชาวพุทธจำนวนไม่น้อย อยากศึกษาธรรมะ เฝ้าแสวงหาวิธีทุกสิ่งทุกอย่าง ศึกษาอภิธรรม ศึกษาบาลี ศึกษาพระไตรปิฎกทัวร์วัดไหว้พระ ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ทำถึงขนาดนี้ทุกข์ก็ยังอัดแน่นเต็มหัวใจ ทำไมไม่ถึงที่สุดทุกข์ คนประเภทนี้เปรียบไปก็เหมือนกามินิต เขาอยากดับทุกข์ แต่ไม่รู้ว่าจะดับทุกข์นั้นเขาทำกันยังไง เขาอยากพบพระพุทธเจ้า แต่ไม่เคยเรียนรู้มาก่อนว่าพระพุทธเจ้านั้นทรงมีพระลักษณะยังไง อยากถึงแก่นธรรมแต่ไม่เคยเรียนรู้มาก่อนว่าธรรมที่แท้ในพระพุทธศาสนา มีภาพรวมหรือมีเอกลักษณ์เป็นอย่างไร อยากถึงแก่น แต่เพราะไม่รู้จักแก่นก็ไปฉวยเอาเปลือกมาเป็นแก่น เพราะฉะนั้นบางครั้งเมื่อได้พบกับผู้ทรงธรรมจริงๆได้นั่งคุยได้นั่งสนทนา บางคนไม่เท่านั้นได้ไปนั่งทะเลาะกับผู้ทรงธรรม เสร็จแล้วก็ไม่ได้อะไรกลับออกไป ก่อนพบผู้ทรงธรรมมืดอย่างไร กลับออกไปก็มืดอยู่อย่างนั้น เราท่านทั้งหลายไม่ต่างจากกรรมนิตอยากพบพระพุทธเจ้า แต่ไม่เคยศึกษาลักษณะไม่เคยสนใจภาพรวมของพระพุทธเจ้ามาก่อน ดังนั้นวันหนึ่งเมื่อพระพุทธองค์เสด็จดำเนินมาเคาะประตู ทั้งที่เสด็จดำเนินมาใกล้ถึงเพียงนั้น เราก็ยังไม่รู้จักพระองค์ เช่นเดียวกันหลายหลายคนไปฝึกปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานกับครูบาอาจารย์ พบครูชั้นยอด แต่ยังเอาปัญญาจากครูไม่ได้ เพราะอะไร เหตุปัจจัยสำคัญที่สุด เราคิดไม่เป็น เราปฏิบัติเป็น แต่คิดไม่เป็นก็ไม่ได้ เหมือนคนมีเงิน ไม่รู้จักใช้ก็ไม่ได้เงิน เหมือนสุนัขนอนทับกองข้าวเปลือกก็ไม่ได้กินข้าวสาร อยู่กับของมีคุณค่าแต่ไม่เคยเห็นคุณค่า เพราะว่า วิจารณปัญญานั้นไม่ลึกซึ้งไม่แยบคาย ทำยังไงเมื่อเราพบธรรมะพบพระพุทธองค์พบครูบาอาจารย์ชั้นนำทางจิตวิญญาณ เราจึงจะสามารถซึมซับเอาธรรมะจากท่าน เข้ามาเป็นธรรมะของเรา คำตอบก็คือเราจะต้องมีโยนิโสมนสิการคิดเป็นคิดถูกคิดดีและคิดมีประโยชน์ ทีนี้ถามต่อไปว่า ความคิดเนี่ยคืออะไร ความคิดก็คือสภาวธรรมอย่างหนึ่งในขันธ์ห้า ภาษาธรรมเรียกว่าสังขาร แปลตามภาษาวัดว่าการปรุงแต่ง การปรุงแต่งทางจิตการปรุงแต่งทางใจ แปลให้เป็นภาษาร่วมสมัยว่า ความคิด ทีนี้ความคิดสำคัญขนาดไหนพระพุทธองค์ท่านตอบเอาไว้ว่าความคิดนี้เป็นนายของสรรพสิ่ง เช่นมีพระพุทธพจน์ที่ตรัสเอาไว้ว่ามโนปุพังคมาธัมมามโนเสฏฐามโนมยาเป็นต้น แปลว่า ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธานใจสำคัญที่สุดใจในที่นี้ก็คือความคิดนั่นเอง เพราะฉะนั้นจึงถอดได้อีกอย่างหนึ่งว่าความคิดเป็นใหญ่ความคิดเป็นประธานความคิดสำคัญที่สุด หากว่าเราคิดดีหรือมีใจผ่องแผ้วการพูดการทำก็ดีตาม เสมือน เงาตามตัว แต่ว่าหากเราคิดชั่วทำชั่ว การพูดการทำของเรามันก็เสียตาม เหมือนกับล้อเกวียนหมุนเวียนตามรอยเท้าโค นี่คืออิทธิพลของความคิด หากเราคิดดีมีจิตใจผ่องใส การพูดของเราก็ดีการทำของเราก็ดี และเพราะผลแห่งการคิดดีพูดดีและทำดีนั้นความสุขก็ติดตามตัวเรา เหมือนเงาติดตามตนไปทุกแห่งหน ในทางกลับกันหากเราคิดชั่วก็จะพูดชั่วและทำชั่วและเพราะผลแห่งการคิดชั่วพูดชั่วและทำชั่วนั้นทุกข์ก็จะติดตามเราดังหนึ่งล้อเกวียนหมุนเวียนตามรอยเท้าโค นี้คือความคิดหรือจิตเป็นนายของทุกสิ่งทุกอย่าง สองความคิดหรือจิตนี้เป็นผู้กำหนดสรรพสิ่งพระพุทธองค์ตรัสเอาไว้ว่าจิตเตนะนิยติโลโกแปลว่าอะไร แปลว่าโลกหมุนไปเพราะความคิด หรือแปลได้อีกอย่างหนึ่งว่า สัตวโลกทั้งหลาย จะเป็นอย่างไรก็เพราะเขาคิด ฝรั่งเขาแปลง่ายๆว่า you are what you believe คุณเชื่อยังไงคุณคิดยังไงคุณก็จะใช้ชีวิตอย่างนั้น ทีนี้ต่อไปความคิดเนี่ยคือผู้ประเมินค่าของสรรพสิ่ง สรรพสิ่งจะมีคุณค่าจะมีความหมายหรือไม่ขึ้นอยู่กับเราคิดยังไง เช่น เพชรเนี่ย เพชรก็คือแร่ธาตุชนิดหนึ่งก็คือหินชนิดหนึ่ง แต่พอความคิดของมนุษย์ทั่วโลกไปประเมินค่าว่าเจ้าหินชนิดนี้ที่เราเรียกว่าเพชรเนี่ยเป็นสิ่งสูงค่า คนก็แย่งกันครอบครองเพชร แต่สำหรับพระอริยเจ้าแล้วสิ่งเหล่านี้ก็คือก้อนหินก้อนหนึ่งไม่มีความหมายอะไรเพราะอะไรเพราะท่านอยู่นอกเหนือการประเมินค่า อาตมาภาพเคยอ่านเรื่องเรื่องหนึ่งซึ่งดีมากๆเป็นนิทานปรัชญาเซนซึ่งมีไว้สอนผู้ฝึกสมาธิวิปัสสนาเบื้องต้น ชายคนหนึ่งไปเจอหลวงพ่อ บอกว่าหลวงพ่อครับ ผมอยากจะได้ของดีที่อยู่ในย่ามหลวงพ่อ หลวงพ่อก็ล้วงเพชรให้เม็ดหนึ่ง พอได้เพชรเม็ดหนึ่งมากลับไปนอนบ้าน คืนนั้นนอนไม่หลับ เหมือนคนไทย มีทองทั้งหนวดกุ้งนอนสะดุ้งทั้งคืน ได้เพชรมาเม็ดหนึ่งนอนไม่หลับ กลัวขโมยจะขึ้นบ้าน คิดกังวลไปร้อยแปดพันเก้า ตื่นเช้ามากลับไปหาหลวงพ่อ หลวงพ่อครับ ผมเอาเพชรมาคืน เอามาคืนทำไม ผมอยากได้อะไรสักอย่างหนึ่งจากหลวงพ่อครับ เธออยากได้อะไร ผมอยากได้สภาพจิตใจของหลวงพ่อ ที่สามารถล้วงลงไปในย่ามแล้วคว้าเพชรให้กับผมโดยที่ไม่อะไรใยดีเลย ผมอยากให้ภาวะจิตใจแบบนั้นครับหลวงพ่อ นั่นคือภาวะจิตใจที่ทะลุสมมุติ ไม่ยึดติดในสิ่งต่างๆเห็นหินเป็นหินไม่ใช่เห็นหินเป็นเพชร เพราะฉะนั้นความสำคัญความคิดประการที่สามก็คือความคิดในประเมินค่าของสิ่งต่างๆการที่เราทุกข์มากหรือทุกข์น้อยก็เพราะว่าเราไปประเมินค่าทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งเราก็ไปเกี่ยวข้อง ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย ทำให้ผู้ชายคนหนึ่งทุกข์แทบล้มประดาตายถึงขนาด